ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A H Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความเร็ว ความเฉียบคมและเทคโนโลยีสุดล้ำกับการรีวิวเครื่องบินขับไล่ multirole ล้ำยุคที่หลายประเทศให้ความไว้วางใจใช้งาน Saab JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นอัปเกรดปี สองพันยี่สิบหก Gripen ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความคล่องตัว อัจฉริยะและการออกแบบที่ฉลาดล้ำจากสวีเดน เครื่องรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิดที่ว่า เครื่องบินรบยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องฉลาดประหยัดและพร้อมรบทุกสถานการณ์ ภายนอกของ Gripen สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเส้นสายอันโฉบเฉี่ยวของรุ่นก่อนหน้าไว้ โดยเฉพาะโครงสร้างแบบ canard delta wing ที่เป็นเอกลักษณ์มันถูกออกแบบให้มีแรงยกสูงและเสถียรในทุกระดับความเร็ว ปีกหน้าขนาดเล็กหรือที่เรียกว่า canard ช่วยควบคุมทิศทางการบินได้ดีขึ้น ทำให้เครื่องสามารถบินที่ความเร็วต่ำโดยไม่สูญเสียการควบคุม วัสดุหลักที่ใช้ในโครงสร้างเป็นวัสดุคอมโพสิตและโลหะผสมไทเทเนียมที่เบาแต่แข็งแรง ลดน้ำหนักตัวเครื่องเพิ่มอายุการใช้งานและทำให้มีความคล่องตัวอย่างเหลือเชื่อ Gripen สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณแมคสองหรือเกือบสองเท่าของความเร็วเสียง และมีรัศมีการรบกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ส่วนห้องนักบินของ Gripen ปี สองพันยี่สิบหก นั้นได้รับการปรับปรุงให้ล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อน ระบบแสดงผลแบบ Fully Glass Cockpit มาพร้อมจอภาพแบบ Wide Area Display ขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตามภารกิจ จอภาพมีความละเอียดสูงมองเห็นได้ชัดแม้ในสภาพแสงจ้า ภายในคอกพิทนั้นถูกออกแบบโดยมีแนวคิดหลักคือ Human Machine Interface นักบินสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ด้วยการสัมผัสหรือใช้คำสั่งเสียง ระบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ก็มีการอัปเกรดใหม่เพิ่มความแม่นยำและตอบสนองได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เบาะนักบินเป็นแบบ G-Seat ที่รองรับแรง G ได้สูงพร้อมระบบช่วยหายใจแบบ On Demand Oxygen และหมวกนักบินที่เชื่อมต่อกับระบบตรวจจับแบบ Helmet Mount Display ช่วยให้นักบินสามารถเล็งเป้าและควบคุมอาวุธด้วยการหันศีรษะโดยไม่ต้องหมุนตัวเครื่อง ในด้านสมรรถนะ Gripen สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่มีแรงขับดีกว่าเดิม เป็นรุ่น จี อี เอฟ สี่หนึ่งสี่ จี ที่ให้แรงขับสูงถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์พร้อมระบบ เอฟ เอ ดี อี ซี ควบคุมการทำงานแบบอัตโนมัติทำให้การบินในทุกระดับความสูงและความเร็วมีความเสถียรและยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย ระบบเรดาร์ของ Gripen ก็ไม่ธรรมดารุ่นใหม่ใช้ Active Electronically Sky Array เอ อี เอส เอ เรดาร์ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร มีระบบ Jam Resistant ป้องกันการรบกวนจากศัตรูพร้อมระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายแบบล่องหนได้โดยไม่ใช้คลื่นเรดาร์ เรื่องอาวุธ Gripen ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ยืดหยุ่นที่สุดในโลก มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุด เช่น Meteor ที่มีระยะยิงไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการรบระยะใกล้รวมถึงสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และจรวดทำลายเรือผิวน้ำได้ในภารกิจแบบหลายรูปแบบ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งท่ออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กล้อง FLIR ระบบสงครามไซเบอร์ หรือแม้กระทั่งโดรนร่วมรบในอนาคต ตัวเครื่องรองรับ Data Link ขั้นสูงเชื่อมต่อกับเครื่องบินรบอื่น ยานรบภาคพื้นหรือฐานบัญชาการแบบเรียลไทม์ สิ่งที่ทำให้ Gripen ปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งคือความสามารถในการขึ้นลงจากสนามบินสั้นหรือแม้แต่ถนนลาดยางในภาวะสงครามเต็มรูปแบบ มันสามารถขึ้นจากรันเวย์เพียง แปดร้อย เมตร และสามารถกลับมาเติมเชื้อเพลิงและอาวุธในเวลาไม่ถึง สิบ นาที ในด้านค่าราคา Gripen ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีต้นทุนที่เหมาะสมกว่ารุ่นอื่นในระดับเดียวกัน ราคาต่อเครื่องโดยประมาณอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบที่เลือกติดตั้ง ซึ่งหากเทียบกับเครื่องในตระกูลเดียวกันอย่าง เอฟ สิบหก หรือ Rafale แล้วถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทางด้านสมรรถนะและการดูแลรักษา ค่าบำรุงรักษาต่ำเป็นอีกหนึ่งจุดขายใหญ่ของ Gripen เพราะถูกออกแบบมาให้ใช้ทรัพยากรน้อยลง ใช้ช่างจำนวนน้อยลง และสามารถซ่อมแซมเบื้องต้นได้ในสนามรบ ทีมช่างของ Gripen ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในการตรวจเช็คก่อนภารกิจ หลายประเทศที่ใช้ Gripen เช่นสวีเดน ฮังการี เช็ก บราซิล และแอฟริกาใต้ต่างรายงานว่าพึงพอใจในประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของระบบ ปัจจุบัน Saab ได้พัฒนา Gripen E F ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดและรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้คือการอัปเกรดต่อยอดจาก Gripen E โดยเสริมความสามารถด้าน Network Warfare และ เอ ไอ มาให้เต็มรูปแบบ ในภาพรวม Gripen สองพันยี่สิบหก คือเครื่องบินขับไล่ยุคหน้าที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์สวยงามหรือความเร็วระดับเสียงเท่านั้น แต่มันคือแพลตฟอร์มรบอัจฉริยะที่ผสมผสานความคล่องตัว เทคโนโลยีขั้นสูงความปลอดภัยและความคุ้มค่าในแพ็กเกจเดียว ใครที่สนใจเรื่องเครื่องบินรบเทคโนโลยีทหารหรือสงครามยุคใหม่ต้องไม่พลาดติดตาม Saab JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นล่าสุดนี้เพราะมันแสดงให้เห็นว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ฉลาดมีประสิทธิภาพและควบคุมต้นทุนได้กำลังเป็นทิศทางหลักของกองทัพยุคใหม่ หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง A H Auto Garage เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกแห่งยานยนต์และอาวุธยุทธภัณฑ์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ